สวัสดีครับ เพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนคนรักไม้ มาดูช่างตู่ทำตู้ใส่เสื้อผ้า 2 ตอนต่อกันครับ นี่ครับเห็นรอยต่อไหมครับ เป็นตู้ใส่เสื้อผ้า2ตอนรูปแบบใหม่ครับ ขนาดความลึก 60 ครับ ความกว้าง 2 เมตร ความสูง 2 เมตร เป็น 2 บานเลื่อน 2 ลิ้นชัก นะครับ แล้วก็มีราวแขวน ผ้าครับ มีด้านบนแล้วก็ด้านล่างด้วยครับ ด้านบนนี่ก็เป็นชั้น 1 ชั้นครับ เนี่ยครับ เป็นตู้ใส่เสื้อผ้า ถอดแยกได้ครับ เหมาะสำหรับขึ้นชั้นบนครับ เนี่ยครับรอยต่อตรงนี้ครับเนี่ยเอามาต่อแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ตู้ใส่เสื้อผ้า บานเลื่อนครับ เป็นตู้ต่อกันนะครับ วันนี้มาเก็บ มาถ่ายคลิปความคืบหน้า ของการทำตู้ใส่เสื้อผ้ามาให้เพื่อนๆได้ชมครับ เป็นตู้ของลูกค้าที่อยู่นครสวรรค์นะครับ นี่ครับกำลังทำอยู่ครับ คาดว่าไม่กี่วันนี้ก็เสร็จพร้อมที่จะทาสีแล้วก็ส่งลูกค้าครับ เป็นตู้หลังใหญ่นะครับ ยกแบบนี้ขึ้นบ้านไม่ได้นะครับ ต้องถอดแยก เนี่ยครับรอยต่อครับมองไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ ฝีมือของช่างตู่ครับทำจากไม้สักทองครับ ไม้สักถูกต้องตามกฎหมายครับ อายุไม้นี่ประมาณ 40 กว่าปีครับ อันนี้ครับเป็นรอยต่อนะครับ รอยต่อนี้แทบมองไม่เห็นเลยนะ ต่อได้สนิทมากครับ นี่ครับราวแขวนผ้าครับ ขนาดยาวเลยครับ ไม่เกะกะครับเวลาแขวนเสื้อผ้าครับ ตัวนี้ก็เป็นราวแขวน ผ้าขนหนูหรือกางเกงครับด้านล่างครับ ด้านนี้ก็จะมีลิ้นชักให้2ตัวครับ กำลังติด เขาเรียกติด ด้านหน้าครับเสาด้านหน้าและด้านล่างด้านบนครับ เดี๋ยวก็ถึงขั้นตอนทำบานครับพอทำบานเสร็จก็ใส่ลูกล้อหลังเลื่อนเสร็จเรียบร้อย ก็เอาไปทำสีได้ครับ แล้วก็พร้อมที่จะส่งลูกค้าที่อยู่ นครสวรรค์นะครับ เป็นตู้ใส่เสื้อผ้าเนี่ยครับ2ตัวต่อกันครับเป็นตู้ ถอดแยกได้ครับ ฝีมือช่างตู่ครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับถ้ามีโอกาสหน้าจะถ่ายคลิป ขั้นตอนการทำและเฟอร์นิเจอร์สวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ